คุณผู้ชมครับล่าสุดมีรายงานข่าวด่วนเข้ามาว่าสหรัฐอเมริกาประกาศคว่ำบาตรเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลไทยที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะในการส่งชาวอุยกูร์กว่า 40 คนให้กับประเทศจีนนะครับเรียกว่าเป็นแรงกระเพื่อมแล้วก็ปฏิกิริยาต่อเนื่องนะครับจากมหาอำนาจโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาและก่อนหน้านี้ก็มี สหภาพยุโรปนะครับที่ออกมาเคลื่อนไหวกันอย่างหนักหน่วงนะครับล่าสุดเนี่ยคว่ำบาตรกันเลยทีเดียวนะครับโดยแถลงการในครั้งนี้ก็ไม่ได้เหนือความคาดหมายนะครับเป็นนายมาโครูบิโอรัฐมนตรีต่างประเทศ ประกาศคว่ำบาตรไทยซึ่งเป็นพันธมิตรของสหรัฐอเมริกา โดยบอกนะครับว่าจะเป็นการดำเนินการด้วยข้อกำหนดด้านวีซ่าครับ กับเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลไทยทั้งในปัจจุบันและก็อดีตที่รับผิดชอบหรือว่าร่วมในการส่งตัวชาวอุยกูร์ 40 คนกลับจากไทย และอาจรวมไปถึงครอบครัวของเขาด้วย โดยประกาศชัดเจนนะครับว่าวันนี้ผมขอประกาศนโยบายข้อจำกัดเกี่ยวกับวีซ่าไปกันที่เรื่องของวีซ่านะครับซึ่งจะมีผลกับเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลต่างประเทศที่ดำรงตำแหน่งอยู่ในปัจจุบันหรือว่าอดีตซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบหรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับการผลักดันชาวอุยกูร์หรือว่าชนกลุ่มน้อยทางชาติพันธุ์หรือศาสนากลุ่มอื่นที่อาจไม่ได้รับความคุ้มครองกับประเทศจีนเรามุ่งมั่นต่อสู้ความพยายามของจีนในการกดดันรัฐบาลต่างๆให้ผลักดันชาวอุยกูร์แล้วก็กลุ่มอื่นๆกลับประเทศจีนทำให้พวกเขาต้องเผชิญกับการทรมานและก็การบังคับให้สูญหายนะครับนี่คือแถลงการบางส่วนนะครับก็เชื่อว่าหลังจากนี้เนี่ยคงจะมี action หรือว่ามาตรการของสหรัฐอเมริกาออกมาอย่างต่อเนื่องซึ่งก็ต้องจับตาดูแหละครับว่าจะส่งผลกระทบกับประเทศไทยของเรามากน้อยขนาดไหนครับเสร็จสมบูรณ์แล้วครับสำหรับ Easy Go Go อีกหนึ่งสินค้าคุณภาพจากผมยุคนวิเศษสังรูปร่างหน้าตาผมเปลี่ยนแปลงไปสุขภาพดีขึ้นอย่างชัดเจนจาก Easy Coffee ซึ่งเป็นกาแฟที่ผมผลิตร่วมกับผู้เชี่ยวชาญนะครับดื่มกินเป็นประจำมาเป็นปีดูความเปลี่ยนแปลงครับดูความเปลี่ยนแปลงทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะครับแต่มีคุณผู้ชมนะครับไม่อยากกินกาแฟอยากกินอย่างอื่นเพราะเป็นคนไม่กินกาแฟมีนี่ครับ Easy Go Go ผมทำมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าดีอย่างไรนะครับเหมาะสมกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับรวมไปถึง น้องๆหนูๆด้วยนะกินได้นะครับแล้วก็คนสูงอายุก็กินได้เพราะบำรุงสมองบำรุงสายตาสำหรับคนไม่กินกาแฟมันดียังไงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังคุณผู้ชมครับเอาวิตามินก่อนมีทั้งวิตามิน A วิตามิน B12 ไขมันน้ำตาลต่ำดื่มได้ทุกวันผสมวิตามินหอมอร่อยนะครับดูแลสุขภาพเนี่ยนะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยสดใสและที่สำคัญสมองสำคัญมากๆสมองนะครับกล่องละแค่เพียง390 บาทเท่านั้นสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับหอมกลมกล่อมเป็นอย่างมากนะครับชงลงไปหวานมันกำลังดีและที่สำคัญเป็นความหวานความมันที่ได้มาจากสารสกัดทางธรรมชาตินะครับทางธรรมชาติล้วนๆนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นคนที่กลัวอ้วนกลัวหวานกลัวมันแบบผมเนี่ยยังกล้ากินเลยบางครั้งผมก็มาผสมกับอะไรนะ กาแฟมันจะกลายเป็นเขาเรียกว่าอะไรมอคค่า อร่อยไปอีกแบบแต่อันนี้ทำมาสำหรับคนไม่กินกาแฟไงนะแต่ถ้าคนกินกาแฟมาผสมกันก็ได้กล่องละ390 บาทเท่านั้นนะฮะสนใจพี่ก็ว่าสนใจเข้ามากินโกโก้ทั้งทีกินกาแฟทั้งทีมันต้องกินของดีที่มีประโยชน์ด้วยเมื่อกี้เล่าให้ฟังเนี่ยแค่น้ำจิ้มนะครับเพราะมันมีราชาเห็ดสมุนไพรนี่ดีจริงฮะราชาเห็ดสมุนไพรคุณผู้ชมดูผมเอาเองละกันนะครับคือผมควบคุมอาหารนะครับแล้วก็ต้องมีตัวช่วยไง Easy Coffee ช่วยผมมาแล้วแต่อันนี้เนี่ยส่วนผสมสมุนไพรเยอะกว่าอีกเยอะกว่าอีกคุณผู้ชมครับมีทั้งโกโก้ Dutch Process นะมีเห็ดมาไมตาเกะถั่งเช่าเห็ดหลินจือเห็ดชิตาเกะเห็ดมายาบูชิตาเกะหล่อฮังกวยหล่อฮังกวยนี่คืออะไรคุณผู้ชมครับเพิ่มความหวานมาจากหล่อฮังกวยเห็นไหมถ้าใครรู้จักเนี่ยสุดยอดเลยหญ้าหวานหญ้าหวานนี่ก็เพิ่มความหวานเห็นไหมครับมันเป็นธรรมชาติคนที่กลัวอ้วนกลัวหวานอะไรแบบนั้นเนี่ยกินได้นะครับแล้วก็ข้าวบาเร่งอกอีกต่างหากคุณผู้ชมครับนี่นะทำมามีคุณภาพมีฉลากมีอย.มีทุกสิ่งทุกอย่างเพราะผมคุยกับผู้เชี่ยวชาญไม่ได้ทำเล่นๆผมย้ำนะครับผมทำกาแฟขึ้นมาอาจจะไม่เหมือนหลายๆคนที่คุณผู้ชมเห็นเขาทำกันดังๆแป๊บเดียวก็เลิกกันไปแล้วก็ไม่ได้ไปว่าพาดพิงเขาเขาอาจจะอะไรก็ไม่รู้นะฮะแต่ของผมเนี่ยเป็นปีแล้วนะครับกาแฟ Easy Coffee จนมาถึง Easy Coco ก็คือเราคุยกันละว่าเฮ้ยอันนั้นเนี่ยผู้เชี่ยวชาญเขาบอกว่า คนไม่กินกาแฟไงนะอย่างลูกผมประมาณ 7-8 ขวบ 10 ขวบเนี่ยเขาก็กินได้เห็นไหมครับนะก็กินสินค้าของพ่อเขาผมก็ต้องเลือกของที่ดีที่สุดให้กับลูกให้กับคนที่บ้านของผมอยู่แล้วนะครับผมเน้นหนักเลยเรื่องของการกินอะไรเข้าไปเนี่ยนะครับหนึ่งได้กินของที่เราชอบอย่างผมชอบกินกาแฟหรือคุณผู้ชมไม่กินกาแฟได้กินโกโก้โกโก้ต้องอร่อยนะครับมันคือผมอธิบายไม่ถูกคือมันจะหอมมันนะเพราะมันเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะครับมันจะหอมมันจะมันมันจะหวานแบบว่า อยู่ในปากอ่ะมันจะกลืนลงไปแล้วมันก็จะซึมไปมันไม่ได้แบบหวานจี๊ดแบบของหวานที่สกัดทั่วไปนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นกินของอร่อยแล้วนี่คือหลักการผมนะกินของอร่อยแล้วมันต้องได้ของดีมีคุณค่าทางอาหารด้วยนะครับมีคุณค่าต่อสมองสายตาระบบประสาทเนี่ยสำคัญมากสมอง ถ้าเราบำรุงสมองเราตลอดเวลาคุณผู้ชมนึกออกไหมได้กินของที่เราชอบด้วยนะครับมันก็จะทำให้สมองเราดีนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสดชื่นนะเป็นคนเก่งอ่ะเป็นคนคิดอะไรรอบคอบแคล่วคล่องว่องไวกล่องละแค่เพียง390 บาทเท่านั้นนะครับสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือไม่ก็กดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับจะสนใจพิมพ์ก็สนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับผมยุคนกล้าการันตีเพราะผมเลือกตั้งแต่คุณหมอตั้งแต่ผู้เชี่ยวชาญพูดคุยหารือกันดูหน้าสิดูคนเป็นนักข่าวนะครับทำจริงตามจังทำซีเรียสขนาดนี้ควบคู่ไปกับ Easy Coffee จะสั่งแพ็คคู่กันก็ได้นะครับทั้งกาแฟแล้วก็ทั้งโกโก้เอาไปฝากคนที่คุณผู้ชมรักในโอกาสดีๆนะครับก็สามารถซื้อไปฝากสามารถเอาไปมอบเป็นของขวัญได้นะครับเพราะว่ามันเป็นของที่ทรงคุณค่ามีค่า เป็นของมีค่าแล้วก็มีประโยชน์ ราคากล่องละแค่เพียง 390 บาทเท่านั้น ผมไม่รู้จะโฆษณายังไงละ ผมก็ใช้เองเปลี่ยนแปลงเองจนวันนี้กาแฟมันดีจนมาถึงโกโก้ ก็ยังเผื่อแผ่กับครอบครัวคนที่บ้านลูกๆหลานๆเนี่ยนะครับ ได้รับประทานของโกโก้เด็กเขาชอบนึกออกไหมฮะ เด็กวัยรุ่นเนี่ยคนหนุ่มสาวไปทำงานเนี่ยเขาชอบ คนที่ไม่กินกาแฟนะฮะเพราะฉะนั้นพอเขาชอบแล้วเนี่ยอย่าให้เขากินแต่ของหวาน แล้วเป็นหวานที่แบบว่ามันไม่ดีต่อร่างกายอ่ะมันที่ไม่ดีต่อร่างกายที่ชอบกันมากเลยไม่กินแล้วมันจะไม่สดชื่น แต่อันนี้ได้กินของดีอร่อย แล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายต่อสุขภาพต่อสมอง แล้วก็สายตาของคุณผู้ชมด้วยนะครับ Easy Gogo จดจำไว้หน่อยนะครับ Easy Gogo สินค้าจากยุคนนักข่าวที่ยืนเคียงข้างพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างแน่นอนนะครับ สนใจพิมพ์ว่าสนใจสนใจเข้ามา หรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ครับ